สวัสดีครับ ร้าน Pro Gamer ครับ วันจันทร์ที่ สิบแปด นะครับ พฤศจิกายนนะครับ ก็นี้นะครับมีเข้ามานะครับ สองรายนะครับ ก็จะเป็นงาน Play หนึ่งนะครับ ลูกค้าหนึ่งรายนะครับ สั่งเข้ามาสองเกมนะครับ แล้วก็งาน Play สองลูกค้าหนึ่งรายนะครับ นะวันนี้ก็ตัดรอบเร็วหน่อยนะครับ เพราะว่า มันมีไอ้มันเป็นออเดอร์ค้างจากวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์เนี่ยเมื่อวานมีสั่งเข้ามาตัวนี้นะครับ แล้วผมไม่ได้ส่งให้ นะครับนะ ก็ส่งเป็นวันจันทร์นะครับ ก็คือวันนี้เนาะ ก็เลยวันนี้ไปส่งให้เร็วหน่อย มันจะได้เออเข้าระบบอะไรของถึงลูกค้าพรุ่งนี้ได้อะไรเงี้ย ถ้าเป็นไปได้นะ นะครับ อ่านะ ก็จะมีไอ้ตัวนี้นะครับ Play สองตัวนี้ไอ้เกมเนี้ยนะครับ Suzuki ที ที Superbike นะครับ มันจะเป็นแผ่นโซนี่เหลืออยู่นะครับ กับข้างนะตีลังกา นะเนี่ย อ่านะครับ ก็ลูกค้าจะได้รับแผ่นนี้ไปเลยนะครับ นะ ก็แผ่นเก่าเหลืออยู่เนี่ย บางทีลูกค้าจะบอกว่า เอ้ไม่ไม่ไม่ใช่บอกว่าบางทีก็เห็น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  เห็นผมเอาแผ่นเก่าให้เนี่ยนะครับ ลูกค้าบางทีจะคิดว่าเฮ้ยเอาแผ่นเก่าให้มันก็ไม่ดีสิอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ ก็คือทุกครั้งเนี่ยผมจะ test แผ่นให้ก่อนส่งนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันตรงกันข้ามเลยนะครับ แผ่นเก่าแต่เป็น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 แผ่นยี่ห้อดีนะครับ การเก็บไฟล์ ของแผ่นน่ะมันจะทำได้ดีได้ดีมากนะครับ ก็คือเหมือนกับแผ่นทำไว้นานแล้ว แต่ข้อมูลในแผ่นก็ยังอ่านได้ดีอยู่ ยังเปิดเล่นได้ดีอยู่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะทดสอบให้นะครับนะมันก็เนี่ยมันก็คือเป็นการบ่งบอกได้ว่าโอ้แผ่นมัน แผ่นมันแทนที่แผ่นเก่าแล้วมันจะไม่ดีมันจะเปิดไม่ติดมันจะเปิดยากมันไม่ใช่เลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะฮะ มันเปิดติดง่ายเปิดติดดีกว่าแผ่นใหม่บางทีที่ทำอีกนะครับนะ เพราะว่าแผ่นมันคุณภาพดีเวลามันมันบันทึกบันทึกไฟล์มันเวลามัน burn แผ่นน่ะ มันจะ ข้อมูลมันจะแบบเหมือนกับดีดีกว่านะเนื้อเนื้อมันมีความ ไอเนื้อเนื้อข้อมูลแผ่นมันอาจจะมีความละเอียดกว่า นะแล้วก็การเคลือบอะไรพวกนี้นะการเคลือบหน้าผิวหน้าอะไรเนี่ย นะครับบางทีที่บอกแผ่นเก่าแผ่นเก่าๆบางยี่ห้อ มันเก็บไว้นานแล้วแล้วหน้าหน้าหน้าผิวข้อมูลตัวนี้มันจะลอกพอลอกเสร็จข้อมูลก็ก็หายนะฮะหายก็คือนั่นน่ะที่บอกแผ่นมันก็จะไม่ติดนะแต่ตัวนี้หน้าข้อมูลมันจะโอเคไงนะครับ มันถึงเก็บข้อมูลได้นานนะครับ นะอันนี้ลูกค้า เอ่อไม่ได้แปลงนะครับ สั่งไม่ได้ไม่ได้แปลงนะฮะ นะก็คือเป็นแผ่นอเมริกาตามต้นฉบับนะครับ เครื่องที่จะเปิดเล่นได้ต้องเป็นเครื่องที่ติดชิป All-Zone นะครับอ่าเนี่ยผมเดี๋ยวผมมาเสริมให้นะครับ ว่าชิป All-Zone คืออะไรนะครับ นะ ก็เป็นเครื่องที่มันสามารถเล่นแผ่นแปลงแล้วอ่ะ เล่นแผ่นได้ทุกโซนนะครับแผ่นอเมริกาไปใส่ก็เปิดติดเนี่ยก็คือเครื่องผมเนี่ยตัวอย่างเครื่องเครื่องที่ลองตัวนี้ก็คือเป็นเครื่อง all zone เหมือนกันชิป all zone นะครับเนี่ยแผ่นมันจะเป็นแผ่นอเมริกาตามต้นฉบับมันนะครับ ก็เครื่องนี้ใส่แผ่นอเมริกาเข้าไปก็เปิดติดใส่แผ่นญี่ปุ่นเข้าไปก็เปิดติดใส่แผ่นยุโรปไปก็เปิดติดนะครับแต่มันจะมีเครื่องที่มันไม่ all zone ก็คือเป็นเครื่องชิปแปลง Japan นะครับก็คือเป็นเครื่องญี่ปุ่นนั่นแหละนะครับมันจะติดล็อกโซนนะครับเวลาใส่แผ่นญี่ปุ่นเข้าไปมันจะเล่นได้นะครับแต่ใส่อเมริกาติดนะครับมันจะไม่ปลดล็อกให้เข้ามาเกมไม่ได้เลยนะครับใส่แผ่นยุโรปก็ติดนะครับหมายถึงว่าติดล็อกนะติดนี่หมายถึงติดล็อกนะก็คือมันจะเข้าเกมไม่ได้นะครับนะ ก็ เนี่ยลูกค้าเครื่องลูกค้าเขาเป็นรุ่นในตัวเล็กนะครับเครื่องตัวเล็ก นะครับ อืม เดี๋ยวผมให้ดูรูปนิดนึงเนี่ยพอดีเขาถ่ายมาให้ดูนะครับเนี่ยเขาเป็นเครื่องตัวเล็กนะครับเนี่ยแล้วมันเป็นอย่างนี้เลยนี่ มันจะมีทั้ง เอ็น ที เอส ซี มีทั้ง พอล มีทั้ง Japan มีทั้ง U อ่า ยู ซี ก็คือ United States อเมริกานะครับ ยู เอส เอ กับแคนาดานะก็คือโซนอเมริกาเหนือเขาจะย่อว่า ยู ซี นะครับอ่าก็คืออเมริกากับแคนาดานะฮะเนี่ยมันมีครบทุกโซนเลยเห็นไหมเครื่องเวลาแปลงแล้วมันก็จะได้ครบทุกโซนเหมือนกันนะถ้าเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยถ้าเขียนอย่างเงี้ย คือเครื่องครบทุกโซนเลยนะครับ นะแต่แต่เอาจริงๆก็คือมันเป็นเครื่องที่ made in ญี่ปุ่นมั้งหรือว่า made in China อันนี้ไม่มีอ๋อเนี่ย made made in Japan นะครับแต่มันสามารถข้างใน BIOS มันนะตัวเครื่องมันนะชิปมันสามารถปลดปลดอเมริกาได้ปลดยุโรปเนี่ยพอก็คือยุโรปนะแล้วก็ปลด Japan ได้เห็นไหมมันได้ทั้งสามโซนอย่างเงี้ย all zone ชัวร์ๆเลยนะครับอันนี้ก็คือแผ่นแท้ก็ ปลดปลดปลดหมดทุกโซนเหมือนกันนะครับใส่แผ่นแท้เข้าไปก็ปลดได้หมดหมดทุกโซนนะครับแต่ไอ้ถ้ามันเป็นเครื่องใหญ่อันนี้มันเป็นเครื่องตัวเล็กนะนะครับถ้ามันเป็นเครื่องตัวใหญ่เนี่ย มันยังไม่ปลดไม่ได้ทุกโซนนะฮะถ้าเล่นแผ่นแท้เล่นแผ่นแท้จะต้องตามโซนของมันนะครับเครื่องอเมริกาก็เล่นในแผ่นแท้อเมริกาเครื่องญี่ปุ่นก็เล่นแผ่นแท้ญี่ปุ่นเครื่องยุโรปก็แผ่นแท้ญี่ปุ่นแต่พอตัวเล็กอ่ะเหมือนเขาปลดล็อกให้แล้วนะครับนะทางโซนี่เขาปลดล็อกให้แล้วนะก็ มันเล่นแผ่นแท้มันก็เล่นแผ่นแท้ได้ทุกโซนแปลงแล้วก็เล่นได้ทุกโซนนะครับถ้าเป็นเครื่องตัวเล็กที่มันมีสัญลักษณ์อย่างเงี้ยข้างหลังข้างใต้เครื่องนะฮะ อ่าอันนี้เป็นเสริมเป็นความรู้ความรู้ให้นะครับ ก็ผมถึงบอกไอ้มันอยู่ที่ชิป BIOS เครื่องอ่ะนะครับถ้ามันเป็นเครื่องญี่ปุ่นอ่ะมันจะติดแล้วเป็นไอ้ตัวใหญ่อ่ะเครื่องเครื่องตัวใหญ่ แล้วเป็นเครื่องญี่ปุ่นอ่ะส่วนใหญ่ BIOS มันจะติดล็อกมันจะมันมันจะไม่ปลดไอ้แผ่นอเมริกาให้แผ่นยุโรปให้นะครับมันจะปลดได้แค่แผ่นญี่ปุ่นอย่างเดียวเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะเล่นเกม อ้าวเครื่องผมช็อตอีกละ ไอ้สายข้างหลังมันช็อต เครื่องช็อตอีกอะ ถ้าเราอยากจะเล่นเกมในโซนอเมริกาหรือยุโรปนะฮะมันจะต้อง ไปแก้ที่แผ่นแทนนะครับถ้ามันเป็นแผ่นแผ่นตามโซนของมันก็คือไม่ได้ประดัดแปลงแผ่นอะไรข้อมูลแผ่นอะไรมันก็มันก็จะเป็นข้อมูลแผ่นอเมริกาก็มันก็จะเป็นเปิดมาเป็นอเมริกาอย่างนี้นะครับไอ้เครื่องเครื่องที่ติดชิปญี่ปุ่นน่ะมันจะปลดไม่ได้นะเราเลยต้องมีการแปลงแผ่น ให้ให้เครื่องมันปลดปลดได้ก็ใช้วิธีนี้แทนแก้ที่เครื่องไม่ได้ก็แก้ที่ตัวแผ่น นะ นะครับแต่อันเนี้ยตัวตัวเครื่องมันแก้ได้นะครับอย่างอย่างเครื่องผมก็เป็นออโซนนะครับตัวเครื่องมันก็แก้ได้ก็คือใส่แผ่นอะไรมันก็เข้าเล่นได้หมดแต่ถ้ามันเป็นญี่ปุ่นเนี่ยมันจะติดนะ นะครับเครื่องเครื่องเครื่องโซนญี่ปุ่นนะเนาะก็อันนี้ลูกค้าเออก็โอเคก็อย่างนี้อย่างนี้ก็เป็นออโซนนะครับก็ เนี่ยไม่ต้องไปแปลงแผ่นนะครับมันก็จะได้แผ่นที่มันเป็นไฟล์ตามต้นฉบับเลยเพราะฉะนั้นความสมบูรณ์ของของเกมอ่ะมันจะมีเยอะนะครับเพราะว่า ผมไม่ต้องไปแปลงไฟล์อะไรมันเพราะเวลามันมีการแปลงไฟล์มันจะมีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลนะฮะข้อมูลในเนื้อเนื้อเนื้อแผ่นนะครับแปลง มันอาจจะทำให้พวก อ่าตัวเกมมันอาจเกิดมาความไม่สมบูรณ์ขึ้นก็ได้เกิดบั๊กเกิด error อะไรเงี้ยนะครับแต่ถ้ามันไม่ได้แปลงเนี่ยมันจะสมบูรณ์มากๆนะ นะครับเนี่ยแล้วผมก็ test ให้แล้วเนี่ยนะครับนะเกมก็เล่นได้แน่นอนนะครับ เนาะ ก็เดี๋ยวผมไปส่งให้นะวันนี้ก็ตัดรอบเร็วหน่อยนะครับแล้ว ผมอาจจะไปทำธุระอะไรของผมนะ อ่านะครับ นี่นะ อืมโอเคนะ แผ่นพีหนึ่ง เรียบร้อย ก็ถ้าลูกค้าอยากจะได้ แผ่นเกมที่จะไปเล่นกับเครื่องแบบไหนแบบไหนก็ทักมาบอกผมได้ดูเครื่องไม่เป็นอะไรก็บอกผมได้นะ นะครับ หรือถ้าใครมีความรู้จากการเนี่ยที่ผมให้ข้อมูลเนี่ยแต่ในในในแต่ละคลิปไปเนี่ยนะครับก็สามารถซื้อเองได้เลยนะครับไม่ต้อง ทักบอกผมก็ได้นะ ก็คือดูแล้วเข้าใจอ่ะนะครับเพราะผมก็พยายามอธิบายให้มัน ให้ให้ลูกค้าเข้าใจอยู่ว่าเออแต่เดี๋ยวนี้มันมีเครื่องเพย์หนึ่งที่มัน เป็นเครื่องญี่ปุ่นเข้ามาในในตลาดนะครับ บ้านเราแล้วมันก็จะมีปัญหาปลดแผ่นเกมเออเมริกากับญี่ปุ่นอ่ายุโรปไม่ได้นะ ก็ ต้องใช้วิธีแก้ก็คือไปแปลงข้อมูลในแผ่นอเมริกากับยุโรปซะนะครับ แต่ก็จะมีเครื่องตัวเล็กเนี่ยเครื่องตัวเล็กรู้สึกตัวนี้จะรุ่นสุดท้ายเลยมั้ง รุ่นรุ่นหนึ่งไอหนึ่งศูนย์สามเนี่ย เครื่องตัวเล็กรุ่นหนึ่งศูนย์สามมันจะเป็นรุ่นสุดท้ายเลยมันเลยใจดีนะครับปลดปลดให้หมดเลย นะ รุ่นหนึ่งศูนย์สามเนี่ยมันเป็นรุ่นสุดท้าย ที่ที่ออกมานะเนี่ยมันเป็นเครื่องตัวเล็กรุ่น เนี่ยรุ่นหนึ่งศูนย์สามนะ รู้สึกมันจะมีหนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งศูนย์สอง หนึ่งศูนย์สามตัวเล็กมันออกมาอยู่สามรุ่น นะรุ่นรุ่นศูนย์สามเนี่ยจะจะดีนะครับ ปลดได้หมดเลย รุ่นไอ้หนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์สองก็รู้สึกจะจะจะติดล็อกอยู่นะ นะครับ แต่รู้สึกหนึ่งศูนย์สอง จะมีบางตัวที่มันก็เป็น เอ็น ที เอส ซี กับ PAL นะครับ ก็คือได้ทุกโซน นะ รุ่นบางโซนก็จะได้แต่ PAL อย่างเดียว บางโซนก็ได้แต่ เอ็น ที เอส ซี อย่างเดียวนะ เท่าที่ผมจำได้ แต่หนึ่งศูนย์หนึ่ง ที่ผมจำได้นะ อ่าเนี่ยนะครับเนี่ย ไอ้มอเตอร์ไซค์นะครับ เนี่ยเห็นไหมใส่ไปทีแรกก็ติดแล้วนะครับนะอ่าเดี๋ยวผมลองให้อีกทีนึง อ่าเอาเอาแผ่นออกด้วย นะครับ เนี่ยผมถึงบอกแผ่นมันยังดีอยู่สภาพดีอยู่นะครับ ลูกค้า ที่ได้ไปเนี่ยผมว่ามันมันคุ้มค่ามากๆนะ คุ้มค่ากว่าที่ การที่ อ่าผมไม่ได้มีแผ่นโซนี่แล้วแล้ว แล้วผมต้องทำแผ่นใหม่ให้ เพราะว่าแผ่นใหม่ให้มันจะเป็นยี่ห้อ เอช พี แทนนะครับ ผมว่า เอช พี อ่ะคุณภาพยังสู้ของโซนี่ไม่ได้เลยนะฮะแต่เพราะโซนี่มันไม่มีขายแล้วไงปัจจุบันแผ่นโซนี่แผ่นเปล่าโซนี่มันไม่มีขายแล้วมันหมดจะไปจากตลาดแล้วนะฮะผมเลยมีความจำเป็นต้องใช้แผ่นที่มันเรียกว่า อ่าผมเห็นว่ามันดีที่สุดในตลาดอะณตอนนี้แทนนะครับ ผมก็เออเห็นว่า เอช พี มันก็โอเคอยู่นะ แต่โดยแต่ก่อนน่ะ ผมใช้โซนี่ไงนะครับทำทำขายให้แต่มันจะมีบางเกมที่มันขายไม่หมดไม่มีใครซื้อทำไว้แล้วไม่มีใครซื้อนะครับ แต่มันก็ยังทำเก็บไว้แล้วมันไม่เสียไงนะครับนะก็เออใครสั่งมาเนี่ยเห็นไหมก็มาลองให้เนี่ยมันก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ เนี่ยนะ ก็ผมนึกบอกมันโอเคนะ Do you want to start game yet อ่ะ เนี่ยเห็นไหมยังยังยังเล่นได้อยู่ปกตินะครับเนี่ยผมนึกบอกมัน ได้ไปนี่ ผมว่าเนี่ยอะไรวะเนี่ยมันมีให้เลือกอะไรแค่สองอัน Dunlop กับ Castrol อะไรวะ movie เหรอ นี่ผมเข้ามา Dunlop มูโนโนวิดคิครับ อ๋อ ชิงถ้วย อุ้ยถ้วยมันโคตรเยอะเลยนะ เลือก bike เข้าไปเลือก bike ก่อน เอามีอยู่คันเดียวอ่ะ เออ มันมาถึงสตาร์ทเกมมันให้อยู่คันเดียวเลือกรุ่นอื่นไม่ได้เลยเนี่ยไม่มีเลย แต่เลือกสีเนี่ยได้อยู่เนี่ย สีก็มีอยู่มีอยู่สี่สีเอง นะขาวลายดำขาวลายแดงอ่า ลายลายแดงแล้วก็เนี่ย แดงกับเหลือง ขาวลายดำขาวลายแดงขาวลายเออเหลืองแดงนะแล้วก็เหลืองเออแล้วก็แดง นะขาวลายดำลายแดงเหลืองแดงแค่นี้ มีอยู่สี่สี <laughs> ล้อก็เลือกไม่ได้ ล้อยังไม่ปลดนะล้อต้องมาซื้อ Enhance มีมีอะไรยัง อ๋อติดสติกเกอร์มั้ง ติดสติกเกอร์แบบข้างอ่าเนี่ยนะอ๋อ กระบอกไอ้ท่อไอเสีย มียี่ห้อยี่ห้อด้วยแอโร่ไมคอน อาคา อาอะไรอาคาโปวิดเหรอ อัคระโปวิดเหรออัคราโปวิด มัน เอ เค อาร์ เอ อ่ะเท่าที่ดูนะ เอ เค อาร์ เอ อัคราอัคราโปวิด แอโร่ ไมคอนเอาแค่นี้มีเลือกให้เลือกแค่นี้นะ อ๋อตัวเรา helmet ก็ไม่มีให้เลือกอันนี้ไม่มีให้เลือกสักอย่างเลยดำหมดเลยเนี่ย อ๋อมีมีสีสีเลือกได้นี่ ชุด ชุดนักแข่งเลือกได้อยู่แต่ก็มีอยู่ไม่กี่สีอันนี้เลือกไม่ได้ อ๋อหมวกหมวกหมวกเลือกได้หมวกมันโชว์ข้างหลังหลังหมวก แต่มีอยู่ไม่กี่สีเอง ยี่ห้อหมวกเลือกไม่ได้ helmet ยี่ห้อเจสเตอร์สีเลือกได้แต่มีอยู่ไม่กี่สี เสื้อก็เลือกไม่ได้แต่เลือกสีได้ก็มีอยู่ไม่กี่สี มันยังไม่ปลดอีกต้องเยอะอะนะก็ต้องไปเล่นให้มันปลด อ๋อเราจะให้ดูรีวิวนิดนึงนะพอดี ไม่มีลูกค้าสั่งมาหลายวันอยู่นะครับก็จะมีรีวิวลูกค้า ส่งมาอยู่ อ่ะกด continue ไปกันเสียงเครื่องเร่งรอแล้ว อ่ะเนี่ย ใหม่ นี่นะครับนี่เขาอ๋อเขาเขา edit ใหม่ นะครับเนี่ยเขามีเนี่ยลูกค้ารายนี้สั่งคลิป ไอ้คลิป killer ไปตั้งนานแล้วนะครับนี่เขาแค่เขามาเพิ่งแก้ไปเลยเนี่ยเที่ยงยี่สิบเจ็ดเนี่ย นี่ตอนนี้ก็ อ๋อสิบสามสี่หนึ่ง แต่ผมยังไม่ได้กดอ๋อไม่ได้เที่ยงเนี่ยสิบสามสามเจ็ดนี่สิบสามสี่หนึ่งอ่ะเนี่ย เขาเขาแก้ใส่รูปใส่รูปนะ ใส่รูปเนี่ยว่าเขาเล่นให้ดูนะครับเนี่ยว่าเล่นได้จริงเกมนะครับเนี่ย มีวิดีโอเขาเล่นหน้าจอให้ดูเนี่ยเห็นไหม นะครับ นะเขาเล่นให้ดูเนี่ยนะครับเล่นได้นะครับเนี่ยนะครับมีเนี่ยลูกค้ายืนยันว่าเล่นให้ดูนะฮะเนี่ยแล้วก็หลายๆคนนะครับก็จะบอกเนี่ยอันนี้อันนี้ไม่ได้บอกอะไรให้ให้ห้าดาวแต่ไม่บอกอะไร จะมีหลายคนเนี่ยที่บอกอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยส่งเร็วใช้ได้จริงเห็นไหม เนี่ยผมบอกงานผมเนี่ยผมเทสให้มันเล่นได้เนี่ยถ้าลูกค้าเครื่องสมบูรณ์อะไร มันก็จะเล่นได้แบบนี้เหมือนกันนะครับนะเนี่ยเนี่ย อ่านะฮะ อ๋อทำไมกล้องไม่โฟกัส อ่าเนี่ยโฟกัสแล้ว เนี่ยหลายๆคนนะครับเนี่ยเนี่ย ลูกค้าอะไรนี้ก็ สั่งไปหลายเกมนะแต่แต่ลงวิดีโอแค่ตัวเดียวนะก็เนี่ยบอกว่าแผ่นเล่นได้แผ่นเล่นได้ดีมากไม่มีสะดุดลื่นไหลเลยแล้วอันนี้เป็นเกมไอไอไอ SmackDown ที่คราวที่แล้วผมลองผมลองเครื่องผมแล้วมันมีมันมีสะดุดนิดนึงตรงไอเพลง title นะ นะครับเนี่ยเขาก็ไปเล่นนะแต่ตรงอื่นไม่มีสะดุดนะเท่าที่ผมลอง นะลูกค้าก็ส่งวิดีโอมาให้ดู เนี่ยเขาเขาก็เล่น นะครับเลือกตัวเลือกอะไรอยู่เนี่ย นะ นะครับที่คราวที่แล้วที่ลูกค้าสั่งมาหลายๆเกมอ่ะ นะครับ บางคนก็ไม่ได้มีคะแนนเอ้ไม่ได้ให้รีวิวอะไรมานะแต่ให้คะแนนมานะ ก็เนี่ยผมจะให้ดูลูกค้าที่ให้รีวิวอ่ะนะครับเนี่ย นะครับเนี่ยเขาก็บอกว่าเล่นเล่นเล่นแบบแพ็คเล่นได้มาดีมากเล่นได้โคตร ได้ใส่กล่องมาให้ด้วยอะไรเนี่ยนะครับนะเนี่ย ผมบอกนะฮะ ก็ถึงบอกลองแล้วถ้าเกิดว่าเครื่องลูกค้าตรงตามสเปคนะฮะแปลงมาถูกถูกถูกระบบกับตัวเลือกอ่ะนะครับจริงๆอ่ะตัวเลือกอ่ะมันต้องเป็นไปเป็นตามเครื่องเครื่องที่ลูกค้ามีนะครับไม่ใช่ว่า ตัวเครื่องมาแปลงมาให้ถูกกับตัวตัวแผ่นที่ที่เลือกไปไม่ใช่อย่างนั้นนะมันต้องสลับกันนะความหมายคือ ลูกค้ามีเครื่องแบบไหนเลือกตัวเลือกในร้านผมอ่ะให้ถูกกับตัวเครื่องลูกค้านะครับแล้วมันจะเล่นได้นะถ้าเลือกไม่ถูกต้องเครื่องมันจะติดล็อกมันจะปลดแผ่นไม่ได้นะครับนะมันต้องต้องเลือกแผ่นให้ถูกรุ่นมันนะครับเพราะผม มีตัวเลือกเอาไว้ให้ให้เหมือนกับเอาไว้แก้ไขอ่ะในเรื่องในเมื่อลูกค้าแก้ไขที่ตัวเครื่องลูกค้าไม่ได้แบบว่าอ่ะเครื่องลูกค้ามันปลดได้แต่แผ่นญี่ปุ่นจะไปแปลงให้ทำให้มัน all zone มันก็หาช่างทำยากจริงๆมันทำได้นะครับแต่มันทำยากมาก ช่างต้องมีไอตัวตัวชิปไอ ไอ ซี ไอ ซี ที่มันเป็น BIOS เครื่องอ่ะรุ่นที่มันเป็น BIOS all zone นะฮะอย่างอย่างอย่างที่ผมให้ดูเนี่ยอย่างไอเครื่องหนึ่งศูนย์สามอ่ะ นะครับที่ว่าข้างหลังเครื่องอ่ะ มันมันบอกว่ามันมันเปิดเล่นได้ทุกเครื่องเลยนะครับไอเครื่องตัวนี้แหละ BIOS เครื่องอ่ะมันเป็น all zone นะครับก็คือมันปลดได้ทุกโซนโดยธรรมชาติของมันอยู่แล้วเขาก็จะเอาแกะไอชิปตัวเนี้ยไปใส่ในเครื่องอื่นไอใส่ในเครื่องที่มันปลดได้แต่ญี่ปุ่นอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะเป็นรุ่นหนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์ศูนย์สองอย่างเงี้ยอาจจะใช้ได้เพราะว่าเครื่องตัวเล็ก ไอ ซี ตัว BIOS มันจะเท่ากัน นะก็ไปแกะแกะตัวที่มันเป็น all zone ไปไปวางในใน ในตัวที่มันปลดล็อกไอ ติดล็อกเครื่องใหญ่ก็ใช่นะครับก็เครื่องใหญ่เครื่องญี่ปุ่นน่ะมันก็จะเป็น BIOS ญี่ปุ่นแล้วมันปลดได้แต่ ตัว ตัวแผ่นญี่ปุ่นนะถ้าอยากจะเปลี่ยนให้มัน all zone มันต้องแกะชิปตัวนั้นออก ไอชิปชิปที่มันปลดได้แต่ญี่ปุ่นแล้วไปเอาหาชิปที่มันเป็น all zone ใส่เข้าไปซึ่งปัจจุบันน่ะ อะไหล่ก็หายากนะช่างก็ช่างที่มีซ่อมรับซ่อมรับอะไรก็ไม่มีอะไหล่แล้วส่วนใหญ่ก็หมดแล้วนะครับมันเลยแก้ที่เครื่องอะยากนะครับเดี๋ยวนี้ก็เลยผมก็เลยมีรอการรองรับในส่วนนี้โดยการมาแก้ที่แผ่นให้แทนนะฮะถ้าลูกเยอะอย่างที่บอกถ้าลูกค้าเลือกตัวเลือกผิด เครื่องมันก็ปลดล็อกไม่ได้นะถ้าลูกตัวลูกค้าเลือกตัวเลือก all zone แล้วเครื่องลูกค้าไม่ใช่ all zone มันก็จะปลดล็อกไม่ได้เข้าเกมไม่ได้ก็ต้องไปเลือกไอ้ตัวเลือกหลังแทนนะครับเครื่องญี่ปุ่นแทนมันก็ถึงปลดล็อกได้ตรงนี้คือผมให้ความช่วยเหลือลูกค้าแล้วสำหรับลูกค้าที่ล็อกเพราะว่ามันแก้ที่เครื่องไม่ได้ไงผมก็เลยมีมีมีการสนับสนุนมีการ support ให้แก้ที่แผ่นแทนนะครับแต่ตรงนี้ถ้าลูกค้าไม่เข้าใจว่าตัวเครื่องลูกค้าเป็นเป็นอะไรยังไงมันถามได้ไงนะครับลูกค้าบางรายก็ไม่ถามเข้ามาพอซื้อไปเล่นไม่ได้ลูกค้าก็มา อ่าทำเครดิตร้านผมเสียอะไรเงี้ยซึ่งตรงเนี้ยอยากให้ลูกค้ามองว่าผมเป็นคน support ให้ลูกค้านะนะครับนะคือลูกถือเครื่องลูกค้าเล่นไม่ได้แล้วไปแก้ที่เครื่องไม่ได้เราก็มีตัวเลือกให้มันแปลงแปลงแผ่นนะให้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 มันไปเปิดกับเครื่องได้อยู่นะครับแต่ทั้งนี้ถ้าลูกค้าต้องมีความเข้าใจในตัวเครื่องไงนะครับคือถ้าเลือกถูกอะมันเล่นได้แน่นอน แล้วหนึ่งนี้มันจบแล้วเหรอมันต้อง continue ใหม่ไหมใช่ไหม เขาเข้าเส้นชัยกันหมดแล้ว เนาะนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมอยากให้ลูกค้ามองว่ามันไม่ใช่ความผิดของร้านนะมันอยู่ที่ตัวลูกค้าเองเพราะลูกค้าก็ไม่ทักอะไรบอกผมมาไม่ทักบอกผมมาแล้วผมจะไปรู้ภาษาอะไรกับตัวเครื่องลูกค้าว่าเครื่องลูกค้าเป็นรุ่นไหนนะครับ นะแล้วก็อย่างที่ผมบอกผมตัวเลือกที่ผมมีผมก็คือเอาไว้ support ลูกค้ากับเครื่องลูกค้าในรุ่นนั้นๆแล้วนะครับ นะเพราะฉะนั้นมันมันอยู่มันจริงๆอันนี้มันเป็นความรับผิดชอบของของตัวลูกค้าเองที่จะต้องรู้สเปคเครื่องลูกค้าเองว่าเออเครื่องลูกค้าเป็นรุ่นไหนอะไรยังไงนะครับมันไม่ใช่มันไม่ใช่ความรับผิดชอบของผมนะความส่วนความรับผิดชอบของผมว่าผมก็ทำให้นะครับก็คือลูกค้าเลือกตัวเลือกอะไรมาเนี่ยเนี่ยผมก็ลองแผ่นให้ก่อนส่งนะครับว่าแผ่นมันเปิดเล่นได้แน่นอนแผ่นมันไม่ได้เสียนะครับแผ่นเสียนั่นก็คือใช่มันเป็นสิ่งที่ อ่าความอ่าเหมือนกับ อ่ายังไง ถ้าถ้าผมส่งแผ่นเสียให้ลูกค้ามันก็คือความเบิ่นกับ มัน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 ไม่ได้รับผิดชอบให้ลูกค้านะครับแต่ส่วนใหญ่ก็คือถ้าแผ่นมันเสียจริงอะไรจริงผมก็รับผิดชอบเอาแผ่นใหม่ให้ลูกค้าให้นะครับนะแต่ส่วนใหญ่ก็คือ test มันติดอย่างเงี้ยแผ่นมันไม่เสียนะครับ นะ แต่ถ้าเอาไป test แล้วที่บอก test ผม test ให้อย่างเงี้ยมันเปิดติดแต่ลูกค้าเครื่องเอาไปไม่ติดลูกค้าลองเช็คสเปคเครื่องดูอุ้ยแล้วคนไม่ตายด้วยคนแข็งด้วยคนยืนนิ่งเลยอะ แต่รถผมกระเด็นล้มอ่ะ แล้วมันมีทางแยกอย่างนั้นมันต้องเลี้ยวไงวะ ภาพมันดูแข็งๆมาหน่อยอ๋อผมลืมดูผมลืมผมกำลังอินอยู่ ตะกี้ผมไม่ได้ดูกล้องว่ากล้องกล้องมันถ่ายถ่ายถ่ายตกลงมาอย่างนี้ นะผมไม่ได้ดูว่ามันแล้วก็เบลอร์ด้วย อ่าโทษทีโทษทีกำลังกำลังตั้งใจขับอยู่ไงผมมองแต่จอจอจอจริงอ่ะไม่ได้มองผ่านไม่ได้มองผ่านไอ้กล้องวิดีโอที่กดอัดอ่ะ นะโทษทีโทษทีอันเนี้ยหมดละ นะครับ นะโอเคนะครับเนี่ยเล่นได้ไม่มีปัญหานะโอเควันนี้ก็ส่งลูกค้าสองรายนะครับโอเคนะครับขอบคุณครับผม